ผมชื่อกรณ์เป็นลูกชายเจ้าของร้าน ผมเห็นที่บ้านเปิดร้านอาหารมาตั้งแต่เด็ก ผมเลยมักจะคอยช่วยงานที่ร้านอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานในครัวหรืองานในร้าน ทั้งล้างจาน เสิร์ฟอาหาร แล้วก็หั่นผัก วันนี้พ่อของผมต้องพาผมไปฝากกับอา จะมีเรื่องอะไรให้ติดตาม มารับชมกันได้เลย
ก่อนเดี๋ยวพ่อมาอยู่สองวันนะลูกจะไปทำธุระก็อยู่กับอาเขาอย่าดื้ออย่าซนนะครับ
โอเคครับพ่อ
อ่ะก่อนสวัสดีอาเขาหน่อยลูก
อาพัดครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า เดี๋ยวพี่จะมาอยู่สักสองวันนะฝากร้านหน่อย
จ้ะ
นะไปธุระต่างจังหวัดนะครับดูแล
อยู่ได้ไหม
ได้
อยู่กับอาได้ไหม
อย่าดื้อนะครับนะก่อนนะอย่าดื้อกับอาเขานะครับ
แล้วพี่เป็นไงบ้างช่วงนี้สบายดีไหม
สบายดีนะครับ
อามีลูกด้วยนะเดี๋ยวอาจะพาไปรู้จักน่าจะรุ่นเดียวกับน้องกรณ์เลยน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะครับ
ครับ
น้องพิงมีเพื่อนมาหาแล้ววันนี้รุ่นเดียวกันเลยลูกชื่อน้องปอนคุณแม่ฝากด้วยนะเล่นเป็นเพื่อนกันนะคะ อยู่กับพิงนะลูกนะ
กี้เราเห็นพ่อเธอมาส่งพ่อเธอไปไหนอะ
พ่อเราไปต่างจังหวัดไปเรียนทำอาหาร
งานพอดีเลยวันนี้แม่เรากำลังจะทำยำส้มโอ
ฮะ อะไรนะยำส้มเออเหรอ เราไม่เคยกินมาก่อนเลย
ใช่ยำส้มโอแม่เรากำลังทำพอดีเลยเราไปช่วยแม่กันไหม
ได้เลย ไปไปไป
แม่คะมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ดีเลยลูกช่วยแม่ขุดมะพร้าวหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะแม่
พิงแม่ลืมเลยลูกชวนน้องกรณ์ไปเก็บส้มโอในสวนให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะแม่ นี่
อู้ ลูกใหญ่
แม่ส้มมาแล้ว
ขั้นเตรียมวัตถุดิบ นำส้มโอมาปอกเปลือก ต่อมานำมะพร้าวที่ขูดไว้มาคั่ว ตามด้วยถั่ว เสร็จแล้วนำมาพัก จากนั้นนำพริก หัวหอม มาหั่น แล้วก็เตรียมทำยำส้มโอได้เลย ขั้นตอนการทำ เริ่มแรก เรามาทำน้ำยำกันก่อน นำพริกเผาใส่ลงไป
เคยกินไหม
ตามด้วยใส่พริก
น้องกรณ์เคยกินไหมคะ
กับหอมแดงที่ซอยไว้
ไม่เคยกินเลยเหรอ อร่อยนะอันเนี้ย ยำส้มโอ
จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาล ต่อมาบีบมะนาวลงไปเล็กน้อยก่อน เพราะส้มโอบางลูกอาจจะยังมีรสเปรี้ยวอยู่ แล้วจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน นำส้มโอที่เตรียมไว้ใส่ลงไป
มันจะได้แบบว่าทานแบบอร่อย นั่นแหละ ค่อยๆดิดครับ
แล้วใส่มะพร้าวคั่ว
นี่มะพร้าวที่หนูคั่วเมื่อกี้ไง
แล้วถั่วตามใจชอบ
เพิ่มรสชาติ เอาลูกอ่ะ ถั่วหน่อยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน
สุดท้ายคนให้เข้ากัน
เอาลูกอ่ะวาง
ตักใส่จาน กินกับใบชะพลู เพิ่มความหอมอร่อย
อืม
เป็นไงอร่อยใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วอย่างนี้เราต้องไปบอกพ่อเราแล้วแหละ
ขอบใจพัดมากเลยนะครับที่
ไม่เป็นไรค่ะ
ที่ไม่อยู่สองวันเลยนะฝากดูแลหลานนะก็ขอบคุณอ่าสวัสดีอาครับก่อนป้า สวัสดีจ้า ครับ ทำอะไรอยู่ครับลูกชาย
ไปนั่งรอก่อนเลยครับพ่อ
โอ
เดี๋ยวผมยก้ไปชิม
ได้เลยครับผม
ครับ
โอ้เมนูอะไรน่ากินยังไงครับเนี่ย
ยำส้มโอสูตรโบราณครับ
โอ้โหงี้เราต้องเอามาเป็นเมนูประจำร้านเราเลยครับน่ากินขนาดนี้เนาะ